พอได้เนาะ10 นาทีพี่ส้มได้ ได้
แต่พี่ว่าต้องถอดรองเท้าตอนรอบสองรองเท้าไม่ไหวเพลงเดียวปวด
พูดดังๆ
ปวดเท้าได้
นะเด็ก
ได้ครับ
เฮ้ยทำไมแป้นแรงจัง
ครับผม
ได้เริ่มเดบิวต์แล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย
รู้สึก ตื่นเต้นครับ แล้วก็รู้สึกโล่งได้เราได้แบบ present ผลงานของพวกเราที่เก็บกันมานานเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังแล้วครับใช่
จริงๆเหมือนเราได้ยินชื่อวงมานานแบบเป็นปีแล้วทำไมถึงทิ้งระยะนานมากถึงแบบจะเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ย
คือจริง ๆ ก็มัน ตลอดระยะเวลาที่เราทิ้งไปเนี่ยมันก็คือเราไม่ได้ทิ้งเปล่าไปก็คือเราเนี่ยไปซุ่มซ้อมทำเพลงขึ้นมา จริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีผลงานซิงเกิลต่อๆไปอีกนะครับ ก็ฝากพวกพี่ๆช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
แนวเพลงของเราเป็นแนวเพลงอะไรยังไงบ้าง
เอาจริงๆมันก็คือเป็นแนวป๊อปอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนกับว่าก็จะมีใส่ความแบบถ้าพูดง่ายๆคือแบบใส่ความสนุกใส่ความกวนๆขี้เล่นขี้เล่นเข้าไปแบบมากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมจากแบบซีรีส์ที่เหมือนแบบจะมีความเป็นอาจจะเป็นแบบน่ารักเป็นแบบตาม character ในซีรีส์อย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบอันนี้เราก็จะใส่ความเป็นตัวตนของเราให้มีความสนุกมีความกวนๆขี้เล่นมากขึ้นครับ
ใช่ แล้วก็แบบใส่ความชอบของพวกเราลงไปคนละนิดคนละหน่อยเนาะครับ
ใช่
ก็คือเพลงเดบิวต์เพลงแรกคือชื่อเพลงอะไรนะคะ
ร้ายกาจ
ร้ายกาจ Lifeguard
ไปยังไงบ้างคะ
โอ้โห นี่เลย คือจริง ๆ มันเกิดจาก session brainstorming ของพวกเราที่แบบว่า แบบนัดวันนั้นเหมือนกับ
ฉุกละหุก
ฉุกละหุกแบบ เฮ้ยพี่เรามา brainstorming เกี่ยวกับคอนเซปต์เพลงกันดีกว่าอะไรเงี้ยแล้วเราก็ call ไลน์หาทุกคนเนาะแล้วก็ทุกคนก็มาโดยแบบทุกคนว่างตรงกันหมดเลย แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็มาเจอกัน แล้วก็มานั่ง brainstorming แบบว่าเออมีใครมีประสบการณ์ความรักอะไรบ้าง แล้วก็อยากจะ present มุมมองความรัก มุมไหน ไว้อยู่ในเพลงบ้างอะไรเงี้ยใช่ซึ่งก็ brainstorming ออกมาได้เป็นแบบหัวข้อที่
เป็น key หลัก
key หลักว่าการแอบรักอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็พี่เอิร์ธก็
ครับ
ขึ้นคอนเซปต์มาว่าเฮ้ยการแอบรักนี่มันเหมือนกับคนเป็น lifeguard หรือเปล่านะ ที่แบบว่า
คอย support
คอย support คอยได้แต่เฝ้ามองคนที่เขาเล่นน้ำกันมีความสุขกัน แต่เขาทำได้แค่เฝ้ามองอะไรอย่างนี้ รอช่วยเหลืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อจริงๆแสดงว่าแต่ละคนนี่คือเป็นแบบหนุ่มแอบรักกันหมดเลย
อุ้ย
อุ๊ย
จะพูดอย่างนั้นก็
มันก็ต้องมีกันบ้าง
ก็มีกันบ้าง
ครับผม
ครับ
มันตรงกับชีวิตใครยังไงบ้างไหมเอ่ย
โอ้ย
ใจไปอีก
คือเรียกได้ว่า session ที่เรา brainstorming กันเนี่ยมีแบบน้ำโหเลยแหละ <laughs> คือควักประสบการณ์ส่วนตัวออกมาเกี่ยวกับเรื่องความแอบรักกันใช่แต่ว่า
คือพวกเราก็คือเหมือนเปิดหมดเลยเนาะเหมือนตอนนั้นก็คือแบบอ่ะมีเรื่องราวอะไรไหนลองเล่ามาซิก็คือแบบเหมือนเปิดทุกอย่างจนแบบเรา ตกตะกอนก็คือเนี่ยแหละ เส้นเรื่องอันนี้แหละที่พวกเราแบบมีแบบว่า
มีมาเฉียวๆกัน
มี ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเป็นการแอบรักแล้วคือแบบรอที่จะคอยดูแลคนที่เราแอบชอบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
คือมันอาจจะดูขี้แพ้นิดนึง แต่มันก็เป็นขี้แพ้ที่แบบมีชั้นเชิง
ครับ
ใช่ครับ
พระรอง อันนี้คือเป็นเพลงพระรองหรือเปล่า
มันก็ไกลๆแต่เหมือนแบบมันก็ไม่ได้มีความพระรองขนาดนั้นเพราะแบบเราก็อยากที่จะแบบ support เขาอยากเอาจริงอยากจะเป็นแฟนเขาแหละแต่แบบด้วย position อะไรบางอย่างมัน timing มันไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย
คือพระรองเลย
เรื่องชีวิตจริงที่ผ่านมาหรือยังไง
ของทุกคนของทุกคนรวมๆกันละกัน
เม้มปากเลย
เม้มปาก
คือ situation มันอาจจะดูว่าเราเป็นพระรองเนาะแต่ว่าคือการแอบรักของพวกเราอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นความแบบแอบรักแบบเศร้า มันเป็นการแอบรักที่แบบมีความสุขอ่ะคอยได้ดูแล take care แบบห่างๆอะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็คือจริงๆอ่ะต้องบอกก่อนว่า พอเราได้คอนเซปต์ตรงกลางมาแล้วเนี่ยเราก็ให้ทีมแต่งเพลง ซึ่งเป็นทีมของพี่เหวยนะครับ แล้วก็พี่กันวงมีน
แล้วก็พี่พีท
พี่พีท 69 นะครับ ซึ่งพวกพี่ๆเขาก็ตีโจทย์ได้แบบคมกริบเลย แล้วก็ออกมาเป็นเพลงที่แบบพวกเราชอบมากครับผม
พอแบบเป็นเพลงแล้ววันนี้ขึ้น stage แล้วเป็นไงบ้างคะเพลงแบบได้ดังใจยังไงบ้างไหมเอ่ย
ก็
คือจริง ๆ พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากๆเนาะก่อนที่จะมาเล่นเพลงนี้ stage นี้เวทีนี้ครับก็คือเราซ้อมกันมา นานพอสมควร
เรียกว่าซ้อมเยอะกว่าปกติ
ใช่
เพราะว่าพวกเราเนี่ยตื่นเต้นกันมากเวลาซ้อมเราก็จะค่อนข้างถี่และใช้เวลาซ้อมกันนานกว่าวงดนตรีปกติ
ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเป็นวันนี้ซึ่งผมพอใจนะทุกคนเป็นไงบ้าง
จริงจริงๆจะเรียกได้ว่าเหมือนปลดปล่อย
โล่งอก
ปลดปล่อยใช่
ว่าเพลงที่เราซ้อมกันมาในห้องซ้อมเป็นเวลานานเนี่ยก็ได้ปล่อยไปถึงพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็
ใช่
น่าจะไปถึงเพื่อนๆพี่ๆแฟนเพลงทุกๆคนที่รอติดตามกันอยู่ครับผม
ครับก็จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมาก ก็ใครที่อยากจะไปฟังซ้ำก็รอไปฟังได้ทาง Music Streaming นะครับ ฝากด้วยครับ
วันนี้ครับผม
เมื่อกี้แย้มๆมาก็มี MV แล้วแสดงว่าเราถ่าย MV กันไปเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย
แต่ว่ายังไม่มีใครได้ดู
ยังครับ
ผมก็ยังไม่
รวมถึงพวกเราด้วย
ใช่
เฮ้ยแต่ว่าคุณหล่อจัดเลยเนี่ยใน MV อ่ะ
เฮ้ยก็หล่อทุกคนปะวะ
สวย
คุณแบบคุณชอบ MV ตัวนี้มากเนี่ยใช่ไหมคอนเซปต์ตอนถ่ายอะ
คิดว่าไอเดีย lifeguard เนี่ยรู้สึกว่าพอเขาทำออกมาเป็นภาพ MV เนี่ยเขาตีโจทย์ได้ค่อนข้างตรง
อืม
ทำออกมา
spoil ไหม
คุณสามารถ spoil พี่ๆหน่อยได้ไหม
spoil แล้วรู้เลยเนี่ย เป็นว่าแบบมันตรงตัวเลยครับ lifeguard
อืมอืม
มีสระว่ายน้ำแน่นอน
จะมีสระว่ายน้ำหรือไม่มีสระว่ายน้ำก็ต้องรอดู MV ของพวกเรานะครับในวันที่ 17 ธันวานี้นะครับ เวลา1ทุ่ม
6
6โมง
เอ้ย1ทุ่มนะ
6โมง6โมง
ก็คือเป็น
เย็นวันอาทิตย์
Sunday evening
ใช่
Evening Sunday
อ่า
Evening Sunday
ครับผม Sunday Evening ก็ได้เช่นกัน
ผม
นางเอกไหมมีนางเอกไหม
อ่า
อ่า
ก็ต้อง
รอดูเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
คือเป็นนางเอกที่อยู่ใน เดี๋ยวให้ดูดีกว่าให้รอดูดีกว่าว่าเป็นนางเอกยังไง
นางเอกอาจจะเป็นผู้ชมทางบ้านก็ได้นะ
เอ้ย
คือคนฟังเนี่ยคิดพอฟังปุ๊บอุ้ยเราเป็นนางเอก
เป็นนางเอกเองก็ได้นะ
เรากำลังโดนแบบ แอบชอบอยู่หรือเปล่าจาก lifeguard คนนั้น lifeguard จำหรือเปล่า หรือจะเป็น lifeguard นุ
ใครที่ยังไม่มี lifeguard ส่วนตัวก็ให้พวกเราเป็น lifeguard ได้
ไปจองกันได้ครับ
เดี๋ยวพี่เราปล่อยวันนี้แล้วใช่ไหมคะ
เพลงปล่อยวันนี้ครับ
กี่วิวดีคะกี่ล้านวิว
โอ้โห
คือ
ไม่ได้คิดเนาะไม่ได้คาดหวัง
ไม่ได้คาดหวังขนาดนั้น
คือจริงๆเราก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันต้องเป็นยอดวิวที่โอ้โหมหาศาลขนาดนั้นแต่ว่าเราอยากจะให้คนที่ได้รับฟังได้แบบมีประสบการณ์ร่วมกับเพลงเราเนี่ยมีความสุข enjoy กับพวกเราแบบ สักนิดนึงแบบว่าแชร์ให้เพื่อนๆฟังหรือคนที่ อาจจะแอบชอบอยู่ฟังแล้วก็แค่นั้นเราก็รู้สึกว่าเราประสบความสำเร็จกับเพลงนี้แล้วครับผม
ใช่ครับใช่
มีใครแบบหวังว่าขอล้านวิวสักหน่อย
ขอร้อยเลยอะ
100 ล้านเหรอ
ให้200เลยอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อ
อย่างของเราเป็นวง band เนาะ
ครับ
อาจจะแบบไม่ได้มีท่าเต้นแต่ปกติอะเขาออกเพลงเขาจะมีแบบ challenge
อ๋อมี
มีครับ
มีครับมีครับเราจะมี
spoil สักอันนี้คนนี้เลยบอกว่า
เดี๋ยวอะไรคุยกันก่อน
คือในเรื่องท่าเต้นเนี่ยคนนี้คือนอกจากการ skill การตีกลองแล้วเนี่ยการเต้นเขาเนี่ยเป็นหนึ่ง เฮ้ยเรามั่นใจดิโอ้เรา
ไม่คุณควรพูดคำนี้กับกันกันหรือเปล่าเขาแบบเต้นเก่ง
อะไรไม่ดีโยนให้กันกันหมด
เฮ้ยดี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 ของดี
ไม่คือเอางี้ดีกว่าใครที่อยากเห็นพวกเราเต้นก็สามารถไปดูได้ใน TikTok ของพวกเรา
เราจะมี challenge
จะมี challenge น่าจะปล่อยตามเพลงหรือเปล่านะ
หลัง MV ครับ
โอเค
ชวนใครมา challenge คนแรกดีคะพี่ก้อง
อุ้ย
อุ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
จริงๆพี่ก้องก็ควรนะ
ควรเลย
เบอร์หนึ่งขึ้นคนแรกในการทำ challenge
ครับ
ติดเทรนด์แน่นอน
แล้วพี่ขอคนละชื่อที่เราอยากให้ทำ challenge หน่อย
โอ้โห มันได้จริงๆใช่ไหมฮะ
ที่เราอยากนะเดี๋ยวเขาจะเต้นหรือเปล่าอีกเรื่อง
จริงๆก็คงจะเป็นคนใกล้ตัวแหละครับใช่แต่ว่ายังนึกไม่ออกเพราะว่าลำพังพวกเราเองเนี่ย <laughs> ก็ยังคนละป๊อกคนละแป๊กอยู่เลยใช่ทีเนี้ยแบบจะไปนำเขาเต้นก็ <laughs> เดี๋ยวดูของเราก่อนดีกว่าเดี๋ยวดู challenge ของเราก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยว
ว่าท่าเต้นน่าจะยากแน่เลย
ซ้อม
อาจจะไม่ปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ท่าเต้น
อยู่ที่พวกเราเนี่ยครับ
จริงๆอ่ะปัญหาไม่ได้อยู่ที่คนที่เล่น challenge นะแต่อยู่ที่พวกเราเองนี่แหละว่า
เรานำท่าให้เขาได้ไหม
ได้ไหมอะไรอย่างงี้
ใช่
ถ้าเราลองชวนมาชวนแบบว่าให้แบบทุกคนเตรียมมาเล่น challenge
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
จริง
ก็ใคร
ก็ผมก็ได้ครับงั้นก็ถ้าเกิดหลังจากที่เราปล่อย MV แล้วเดี๋ยวเราจะมีปล่อย challenge เพลงนี้นะครับก็ มั่นใจได้เลยว่าไม่ยากครับ แต่ว่าแค่พวกเราอาจจะทำยากแค่นั้น <laughs> เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ ถ้าเกิดเพลงเราออกมาแล้วก็ไปเล่น Challenge Lifeguard ร้ายกาจของเรากันเยอะๆนะครับ
ครับผม
เผื่อๆคนทำ challenge เต้นดีอยู่แล้ว
เด่น <laughs> อันนี้ก็อาจจะจริง เราถนัดเล่นดนตรีอาจจะเต้นไม่เก่ง
ใครใครทำแล้วก็ติดแฮชแท็กมาอวดพวกเราด้วย
อยากดูอยากดู
หรือว่าจะเป็นแฮชแท็กนี้ไหมร้ายกาจ Lifeguard
Challenge
โอเค
ได้ครับ
ขึ้นกันคิดกันสด
อ่ะตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้เลย
ครับ
ๆ แล้วเดี๋ยวเราเตรียมขึ้นแบบ stage ไหนเพราะนี่มันสิ้นปีนะเทศกาลเยอะแยะมากเลย
ครับ
ครับ
ก็จริงๆก็หวังว่าจะแบบได้มี stage แบบไม่ใช่แค่สิ้นปีนี้อย่างเดียวอาจจะแบบหมายถึงแบบปีหน้าด้วยที่แบบก็คืออยากเล่นเพราะแบบอยากเจอทุกๆคนอยากให้ทุกๆคนแบบได้ฟังเพลงเราแล้วก็ได้ enjoy ไปกับพวกเรานะครับผม
ครับผม
เพลงแรกออกมาแล้วเพลงต่อๆไปอีกนานไหมคะ
ไม่นาน
ไม่นาน
ไม่นานครับ
ไม่นานเกินรอ
แน่นอนครับ
มีแผนแล้วครับ เตรียมแล้วครับผม
ทีมงานเบื้องหลังกำหมัดแล้วนะ
กำหมัดแล้วพูดอะไรไป
พี่แพนมากำหมัดแล้วนะโอเค
ฝากให้แฟนติดตามเราอยากค่ะว่าเดี๋ยวจะฟังเพลง MV หรือว่าอะไรๆกันที่ช่องทางไหนบ้าง
ครับก็อยากจะฝากเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเรานะครับร้ายกาจ Lifeguard นะครับผม MV ก็รอติดตามวันที่ 17 นี้นะครับ ปล่อยทางช่องทาง YouTube M Choice TH ครับผม ส่วนเพลงเวอร์ชัน master ก็สามารถรับฟังได้เลยนะครับ ที่ Music Streaming Platform นะครับผม
วันนี้นะครับ ตอนทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ วันนี้เพลงปล่อยทุ่มหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ